สวัสดีครับ มาเจอกับผมอีกเช่นเคยครับทัพเป้หนึ่งเดียว ช่องคนชื่นชอบในการตกปลาและอยากทำเหยื่อปลอกเป็นนะครับผม สำหรับท่านใดที่เข้ามาแล้วนะครับ ก็อย่าลืมฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์ให้หน่อยนะครับ กดกระดิ่งแจ้งเตือนให้ด้วยนะครับ จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆคลิปดีๆมีประโยชน์นะครับผม ก็สำหรับวันนี้ มีเวลา ว่างฮะจะพามาทำบล็อกหล่อหัวกระดี่นะครับ สำหรับสายกระดี่ไม่ควรพลาดนะครับคลิปนี้ ทำบล็อคหล่อหัวกระดี่มีอุปกรณ์อะไรบ้างนะครับ ก็จะมี ดินน้ำมันนะอมฤตแบนๆอย่างนี้นะฮะ แล้วก็ ต้องมีกระดี่ต้นแบบด้วยนะครับ อันนี้เป็นกระดี่ที่ผมแกะหัวออกมาเองนะครับ ก็เป็นประมาณนี้นะฮะเราจะเจาะฝังไม้ไว้2อันนะฮะ หรือว่า3อันก็ได้ถ้า3อันก็ได้2อันก็ได้นะแต่นี่ผมทำไป2อันนะครับ เพื่อที่อะไรเพื่อที่จะเทตะกั่วตรงนี้นะฮะแล้วก็อันนี้คือให้เป็นรูระบายอากาศ เวลาเราเทตะกั่วลงนะมันจะได้ลงเต็มนะฮะจะได้ไม่มีรูเว้ารูแหว่งนะฮะเวลาเราเทตะกั่วนะครับ แล้วก็มี <coughs> ปูนพลาสเตอร์นะครับ มีปูนพลาสเตอร์ เพราะว่าเราจะใช้ปูนพลาสเตอร์ทำบล็อกมันนะครับ แล้วก็มี กล่องนมไว้ครอบ นะเวลาเทปูนนะครับ แล้วก็อีกอย่างก็จะมีวัสลีนด้วยนะครับวัสลีนเอาไว้ทา เดี๋ยวขั้นตอนต่อไปเดี๋ยวผมพาทำเรื่อยๆนะครับ ตอนนี้นะฮะก็มาเริ่มกันเลยนะครับ ก่อนอื่นเลยนะครับ เดี๋ยวผมหันกล้องให้ดูนะ เราได้ ดินน้ำมันแบนๆมาแล้วนะฮะแล้วเราก็ใช้ แบบของเราเนี่ยครับ วางลงไปนะครับ วางลงไปในดินน้ำมันนะครับ แล้วเราก็ ทำการ ใช้คัตเตอร์นะฮะขีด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 ไว้ตามดินน้ำมันนะฮะ ขีดตามดินน้ำมันไว้ตามร่องของเรานะฮะ ตามร่องตรงหัวเนี่ยครับ ปึ๊บ จากนั้นนะครับ จากนั้นเราก็จะเฉือนเอาดินน้ำมันช่วงนี้ออกนะฮะ เฉือนเอาดินน้ำมันออกไป ตรงที่เราจะทำหัวเนี่ยครับ เราจะเฉือนเอาดินน้ำมันออกเพื่ออะไรเพื่อที่จะกดหัวกระดี่ลงไปนะครับ นี่นะฮะ เฉือนออกปุ๊บนะครับ เฉือนตามร่องไม้ด้วยนะครับร่องไม้ที่เราวางไว้เมื่อกี้นะครับ จากนั้นก็หัวกระดี่มาวางอีกทีหนึ่งครับ กดลงไป เนี่ยครับกดลงนี้เลย กดลงไปให้ มันอยู่ประมาณครึ่งนะฮะครึ่งหัวนะครับ ให้มันจมลงไปดินน้ำมันประมาณครึ่งหัวนะครับ ก็ดูให้มันประมาณครึ่งหัวก็เป็นอันว่าใช้งานได้นะครับ นะฮะประมาณนี้มันจะฝังไปประมาณครึ่งหนึ่งนะครับ จากนั้นเราก็แต่งให้เรียบๆหน่อยนึง แต่งตรงที่เราเจาะเมื่อกี้ครับให้มันเรียบๆ เพื่อที่เวลาเราเท ปูนพลาสเตอร์ลงไปแล้วมันจะได้เรียบจะได้สวยนะครับ ก็ทำการแต่ง วิธีแต่งก็ใช้ไม้ฮะใช้ไม้แบนๆฮะ รีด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  ตามร่องมัน ตรงไหนที่ไม่เต็มเราก็สามารถ เอาดินน้ำมันเติมเข้าไปได้นะครับตรงไหนที่ยังไม่เต็มนะครับ ก็เติมให้มันเต็มเสมอเสมอครับพูดง่ายๆคือให้มันเสมอ จะได้ เวลาเราเทปูนพลาสเตอร์ลงไปแล้วมันจะได้ดีนะฮะจะได้สวย นะครับตรงไหนไม่เต็มผมก็จะเติมเข้าไป ขั้นตอนนี้คือต้องใจเย็นหน่อยหนึ่งนะครับ คือต้องใจเย็นต้องทำให้ออกมาดีให้ออกมาสวยนะครับเวลาที่เราไป หล่อหัวกระดี่แล้วมันจะได้สวยนะจะได้ไม่มีที่ตินะฮะ ก็พยายามเกลี่ย ดินน้ำมันเข้าไปตรงไหนที่มันเป็นรูเป็นร่องนะฮะก็อัดเข้าไปให้มันเต็มไว้ นี่นะครับ นี่ผมก็พยายามเติม ดินน้ำมันนะครับเติมดินน้ำมันใส่ตรงไหนที่มันยังไม่เต็มนะครับ นิดนึงนะครับแป๊บหนึ่ง เหลือนิดนึง จะสวยไม่สวยขึ้นอยู่กับเราแต่งเนี่ยครับ บอก หัวกระดี่ต้นแบบเหล่านี้ แกะเองก็ได้นะครับ หรือว่าจะเอากระดี่ที่เราซื้อมาแล้วมาทำเป็นต้นแบบก็ได้เหมือนกันนะครับ สามารถทำได้หมดนะครับ แต่ส่วนตัวแล้วผมก็จะแกะเองนะฮะ มันจะได้เป็น ทรงที่เราต้องการนะครับ ได้แล้วครับ นะฮะก็เป็นอันว่าโอเคแล้วนะครับ ฝังลงไปครึ่งนึงนะฮะประมาณนี้ จากนั้นนะครับ ก็ นำเจ้ากล่องนมที่เราตัดไว้นะครับ มาครอบลงไป ครอบนะครับ ครอบแล้วก็กดลงไปเลยครับ กดให้ฝังไปในน้ำมันเลย กดให้ฝังไปเลยนะครับ ได้เรียบร้อยนะครับ ก็มาทำการ ผสมปูนพลาสเตอร์นะครับ ผสมปูนพลาสเตอร์เพื่อเทลงไปในบล็อกเรา ปูนพลาสเตอร์ก็จะผสมง่ายครับ ผสมไม่ยากนะครับ ก็กะเอา ปริมาณที่ พอดีนะฮะพอดีที่เราจะใช้นะครับ มันก็ใส่น้ำลงไป แล้วก็ทำการคนเลยครับ ทำการคน คนให้แตกนะครับ อย่าให้มีเนื้อปูนที่ มันเป็นผงๆอยู่ คนให้น้ำมันซึมเข้าไปให้หมด ให้แตก พูดง่ายๆคือคนให้ทั่ว มันค่อนข้างแห้งเร็วนะครับ ปูนพลาสเตอร์ ปูนพลาสเตอร์นี้จะแห้งเร็ว ก็คนให้ทั่วอย่างนี้นะครับ จากนั้นนะครับ ก็เทลงไปในบล็อกของเราเลยนะครับ เทลงไปเลยครับ นี้สามารถทำไว้หล่อหัวกระดี่ใช้เองนะครับ จะได้ไม่ต้องซื้อ เยอะแยะมากเกินไปนะครับ จากนั้นนะครับ ทำการเคาะฮะ อย่างนี้นะครับ คือเคาะให้ อากาศมันขึ้นมานะครับ มันจะมีอากาศที่ เนื้อปูนพลาสเตอร์ เวลาเราคนมันจะมีอากาศนะครับ เราจะเคาะมันหน่อยนึงฮะเขย่ามันอย่างนี้ เพื่อให้อากาศมัน ลอยตัวขึ้นมา เนี่ยจะสังเกตเห็นว่าอากาศมันลอยตัวขึ้นมา ถ้าอากาศมันอยู่ข้างในนะฮะเวลา โอกาสที่มันจะไปเกาะอยู่กับหัวกระดี่เรามันมีเยอะนะฮะ ถ้ามันเกาะหัวกระดี่ปุ๊บ เวลาเราไปหล่อปุ๊บมันก็จะเป็นไม่สวยนะฮะมันจะเป็นฟองเป็นตามดอยู่ตรงนั้นนะครับ อันนี้เราก็ต้องเคาะไล่อากาศออกก่อนนะครับ ไล่สักพักหนึ่งนะ ครับก็เริ่มได้แล้วนะครับ บีบบล็อกให้ได้สี่เหลี่ยมที่สวยแล้วนะ อย่างนี้นะฮะ ก็ รอให้มันแห้งนะครับคราวนี้ ให้แห้งแห้งก็คือแบบว่าให้แห้งสนิทเลยนะครับไม่ใช่ว่ามันแห้งพอเราจับแล้วมันไม่เละไม่แฉะอย่างนี้เรามาแกะเลยอันนั้นไม่ได้นะฮะเพราะว่าถ้าเราไม่ปล่อยให้แห้งสนิทปุ๊บนี่เวลาเรามาแกะ มันมีโอกาสแตกนะครับต้องรอให้ปูนนี้แห้งแห้งจริงๆคือ เอาเป็นว่าทิ้งไว้สัก1วันเลยแล้วกันนะครับ1วันเลยเดี๋ยว รอแห้งสนิทเราค่อยมาลงมือทำกันต่อนะครับ คอยติดตามชมต่อไปนะครับ ก็แห้งสนิทแล้วนะครับหลังจากที่ทิ้งไว้อันนี้ผมทิ้งไว้นานนะข้ามวันเลย คือให้มันแห้งจริงๆนะฮะแห้งสนิทเราก็มาทำการแกะออกนะครับ ดึงดินน้ำมันออกมาก่อนเลยฮะ จากนั้นนะฮะก็ ใส่ออกมานี่ เอาเจ้ากล่องนมออกมานะครับ อย่าให้มันขาดนะครับกล่องนมเพราะว่าเราต้องใช้อีก พยายามดึงออกอย่าให้มันฉีกนะครับ เดี๋ยวเราจะเอามาครอบแล้วก็เททับอีกรอบหนึ่งนะครับ ก็ได้ออกมาอย่างนี้แหละ จากนั้นนะครับก็ ทำการแต่งให้เรียบสักหน่อยนะครับ ผมใช้มีดปาดขอบนะครับปาดขอบให้เรียบสักหน่อย โอเคครับ จากนั้นเราก็แงะเอาตัวกระดี่เราออกมาก่อนนะครับ ออกมาแล้ว จะได้บล็อกครึ่งแรกแล้วนะครับตอนนี้ แต่งหน้าให้เรียบนะครับแต่งหน้าให้เรียบ เพื่อที่เวลาเราจะเททับอีกรอบนึงจะได้สวยนะครับ ตัดขอบที่มันไม่เรียบออกนะฮะแต่งให้เรียบๆเลย ก็จะใช้เวลาหน่อยหนึ่งนะครับ จากนั้นนะครับแต่งหน้าเรียบร้อยนะฮะ ทำการเจาะนะโดยใช้ปลายมีดเรานี่นะฮะ เจาะมุมนะฮะเจาะตามมุมนะครับ เจาะให้เป็นรูนะฮะ ไม่ต้องลึกมากนะครับเอาแค่ พอเป็นรู ไม่ต้องลึกมากนะครับ เจาะไปเลยครับทั้ง4มุมนะครับ เพื่ออะไรนะเพื่อที่เวลาเรามาเทประกบลงแล้วมันจะได้มีจุดที่ ทำให้บล็อกของเราอยู่จุดเดิมนะเวลาเราแกะและเวลาเราประกบอย่างเงี้ยฮะจะได้ไม่เคลื่อนนะครับ ทำไว้4จุดเลยครับ โอเคนะครับ นี่นะฮะ มองเห็นไหมคือที่ผมเจาะเมื่อกี้นะครับเนี่ย4มุมนะฮะ ก็จะได้มาประมาณนี้นะครับ จากนั้นเราก็นำ ไม้มันหลุด นี่นะครับ นำวัสลีนนะครับนำวัสลีนที่เราใช้ทา ผิวทาอะไรฮะวัสลีน นี่ฮะเป็นวัสลีนอย่างเงี้ยเราก็เอามาทาเลยนะครับ ทาลงไปในตัว ในหน้าบล็อกของเรานะครับหน้าบล็อกที่เรา จะเทอีกด้านประกบเนี่ยทาวัสลีนลงไป ทาให้ทั่วเลยนะครับ ทาไปให้ทั่วๆ ทำไมต้องทาวัสลีนนะครับคือวัสลีนนี่มันจะ ช่วย ไม่ให้ปูนมันติดกันนะครับเวลาเราเทประกบมาอีกด้านหนึ่งครับเราจะสามารถแกะออกได้นะครับ ตรงรูที่เราเจาะก็ทาเข้าไปด้วยนะครับ ทาให้ทั่วนะครับตรงรูที่เราเจาะเมื่อกี้ก็ทาด้วย โอเคนะครับทาทั่วแล้วนะครับทาทั่วแล้วเราก็ นำ ตัวกระดี่ของเรานะครับมาวางทับลงไปเหมือนเดิมนะครับ วางแล้วก็กดลงไปให้แน่นเหมือนเดิมนะครับ ให้มันอยู่ในลักษณะเดิมเหมือนที่เราแกะออกมาที่แรกเมื่อกี้นะฮะ ครับ อยู่ลักษณะเดิมปุ๊บแล้วเราก็ นำกล่องนมที่เราแกะมันออกนี่ครับมาครอบลงไปนะครับ อย่างนี้นะฮะ นะครับครอบลงไปอย่างนี้ จากนั้นนะครับขั้นตอนต่อไปของเราก็คือ เทปูนพลาสเตอร์ทับลงไปอีกทีหนึ่งนะครับ ก็มาเริ่มผสมปูนกันเลยนะครับ ก็กะเอา แค่ที่เราจะใช้ผสม ไม่ต้องเยอะมากมาย เดี๋ยวผมหันกล้องลงให้ดูนะครับ ทำการผสมปูนนะครับ น้ำน้อยไปหน่อย คนให้เข้ากันครับ จากนั้นก็เททับลงไปเลยนะครับเททับลงไปเลย โอเคครับ ทำการ เคาะนะครับ เคาะอย่างนี้ฮะ จับเคาะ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 เพื่อให้ปูนมัน ไหลลงไปทั่วนะครับ มันไหลลงไปหากระดี่แล้วทั่วแล้วต้องเคาะมันสักหน่อยนะครับ แล้วก็อีกอย่างหนึ่งก็คือไล่ฟองอากาศนะครับ เนี่ยครับเคาะอย่างนี้ จะสังเกตเห็นว่าฟองอากาศมันก็จะผุดขึ้นมานะ เราทำเหมือนรอบแรกนะฮะเคาะเคาะเคาะลงไปเรื่อยๆอย่างนี้ ให้ฟองอากาศมันผุดขึ้นมาให้หมดนะครับ บล็อกของเราจะได้สมบูรณ์แบบนะครับจะได้ไม่มีฟองอากาศเกาะตรง ตัวกระดี่ของเรานะครับ โอเคครับ แล้วก็ รอให้แห้งนะครับ เดี๋ยวจะพามาแกะดูกันนะครับว่าจะสมบูรณ์แบบแค่ไหน แห้งได้ที่แล้วครับคราวนี้ก็มาแกะดูกันนะครับว่าจะเป็นยังไงจะสมบูรณ์แบบหรือเปล่านะครับมาดูกันเลยครับ เดินก็ตัดให้ขาดเลยครับกล่องนมเขาเนี่ย มาประมาณนี้นะแล้วเราก็มาแต่งขอบให้เรียบร้อยนะครับ ทำการแต่งขอบให้เรียบก่อนนะครับ จากนั้นก็เคาะให้มันแบ่งครึ่งออกครับ มาแล้วนะครับก็มาแงะเอา กระดี่ของเราออกนะครับ ก็จะได้ออกมาเป็นบล็อกนะฮะเป็นบล็อกหล่อหัวกระดี่ นะครับ นั้นแล้วก็มา คว้านตรงที่เราจะเท ตะกั่วลงนะครับ เพราะว่าตอนนี้มันยังไม่ทะลุนะเราก็คว้านออกให้มันทะลุนะครับ แล้วก็ รูระบายอากาศด้วยนะครับต้องคว้านออกให้ทะลุ ออกมาขอบบล็อกเลย เพราะว่าตอนนี้มันยังไม่ทะลุนะฮะ สองฝั่งเลยนะครับฝั่งนี้ด้วยนะครับ เนี่ยก็จะทะลุออกมาอย่างนี้นะครับเพราะว่าเราจะคว้านให้ทะลุออกมาขอบบล็อกเลยทั้งสองฝั่งนะครับ เนี่ยมันจะเป็นรูทะลุออกมาอย่างนี้ เราจะสามารถเทตะกั่วลงรูนี้ได้นะรูนี้ก็จะเป็นรูระบายอากาศนะครับ มันจะต้องมีรูระบายอากาศนะครับ เพื่อที่เวลาเราเทตะกั่วแล้วมันจะได้ ระบายอากาศระบายความร้อนลงมาได้แล้วหัวกระดี่ของเรามันก็จะไม่มีรูเว้ารูแหว่งนะครับ ก็เป็นนั้นว่าเสร็จสมบูรณ์นะครับ ทำบล็อคหล่อหัวกระดี่ จากปูนพลาสเตอร์ สำหรับคลิปนี้ก็ขอบคุณมากๆครับ